สวัสดีเพื่อนและ Facebook ของเจ๊เต๋าบางปูทุกคนนะครับ วันนี้เจ๊เต๋าจะโทรไปแกล้งสาวๆนิดนึง จะปลอมตัว เป็นผู้ชายโทรจีบผู้หญิง แล้วมาดูคารมของเจ๊ว่าจะติดหรือเปล่า จีบผู้หญิงเป็นครั้งแรกด้วยอะ แบบโทรอยู่ รับปะวะ มาดูกันนะคะว่าจะรับหรือเปล่า รับสักทีสิ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ใครอะ
จำผมได้ปะครับ
ใครอะ
เต๋าครับ
เต๋าไหน
แถวนี้เรียกว่าเฮียเต๋าอะครับ
ไม่รู้จักอะ แถวนี้แถวไหนอะ
แถวบ้านผมอะครับเรียกว่าเฮียเต๋า
แล้วเราจะรู้ว่าเราไม่ได้อยู่แถวบ้านนายนะ
ผมเอาเบอร์มาจากเพื่อนคุณนะครับผมแอบชอบคุณมานานแล้วครับ
แอบอยู่จะรู้ป่ะ
<laughs> เล่นมุกอยู่ปะครับเนี่ย
ใครเนี่ยเอาดี
ผมเฮียเต๋าครับผมแอบชอบคุณมาตั้งนานแล้วครับ
หรอแอบอยู่
ใช่กินข้าวยังครับ
กินแล้ว
ครับ เดี๋ยววันนี้จะพาคุณไปทานข้าวนอกบ้านได้ไหมครับ
ทานข้าวนอกบ้าน ฝนจะตกนะตอนเย็นอะ
ไม่เป็นไรครับผมก็ตอนเย็นๆนะครับพอกินข้าวเสร็จก็เดี๋ยวพามาบ้านผมอะครับอากาศดีมากเลยครับ
บ้านอยู่ไหนอ๋อ
บ้านอยู่สมุทรปราการครับ
ที่สมุทรปราการ
ก็คุณก็อยู่สมุทรปราการไม่ใช่เหรอครับ
ใช่
ไปปะครับคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อไป
สไปซ์เหรอครับ
ไปเฉยๆอะ
อ๋อครับทำไมไม่ชื่อพวกแฟนต้ามิรินดาครับ
พ่อแม่ตั้งให้แบบนี้อะนะ
อ๋อครับสงสัยตอนคลอดแม่คงจะกินสไปซ์ก่อนคลอดใช่ไหมครับ
อืมแม่ชอบดูฮอร์โมน
ฮอร์โมนรุ่นแม่มีด้วยเหรอครับ ขำทำไมครับไม่ใช่มุกนะครับ
เพราะว่า แม่บอกว่า
แล้ว
คนชื่อสไปซ์สวย
คุณครับ อ๋อแล้วพอแล้วกินสไปซ์นี่ต้องใส่ถุงป่ะครับ
กินเราเหรอ
ใช่
แล้วแต่นะ
อ๋อ แล้ว เย็นนี้
ถุงยางหมดสดก็ได้
เย็ด แล้วถ้าเกิดว่าจะพาคุณไปทานข้าวนอกไปปะครับ
บ้าทะลึ่งแหละ แต่ดูก่อนได้ปะ
ไปร้านอาหารเลยนะครับ
ร้านอาหารเลยเหรอ
ครับผมบ้านผมรวยครับผมหล่อด้วย
ใช่เหรอ
ครับ
รถอะไรเนี่ยมีรถอะไรมารับปะเนี่ย
มีครับผมเดี๋ยวผมปั่นจักรยานไปรับครับ
โอ้โห
ครับ
จักรยานอะไร
ใช่ช่วงนี้ Bike for Mom ครับ
มันหมดยุคแล้วปะ
อ้าวเหรอครับเดี๋ยวผมจะพาคุณซ้อนนะครับแล้วกอดเอวแล้วผมจะยกหน้าครับ ผมจะเอาแฮนด์กระแทกคุณนะครับมันซาดิสดี
บ้าทะลึ่งแหละ
แฮนด์กระแทกหัวใจของเราสองคนนะครับ
อ๋อ
ไปปะครับ
เดี๋ยวโทรบอกได้ไหมอ่ะ
อยากให้คุณไปอะครับ อยากให้คุณลองอะครับ
ลองเหรอลองอะไรอ่ะ
คุณอยากลองอะไรครับ
ลองอะไรอ่ะ
คุณอยากลองปะครับ
ใหญ่ปะ
อะไรใหญ่อะครับทำไมคุณทะลึ่งยังเลยอะ
รถ
อ๋อรถไม่ใหญ่ครับ
ใครทะลึ่งนายอ่ะทะลึ่งเราแค่ถามว่าใหญ่ไหมเรายังไม่ได้บอกเลยว่าอะไรใหญ่
ผมไม่เน้นใหญ่ครับผมเน้นทนครับและนานครับ ผมอาจทำให้คุณระบมได้ครับ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ งั้นเดี๋ยวตอนเย็นมารับเลยแล้วกัน อยากรู้จักแบบ
โอเคครับได้ได้ได้
เดี๋ยวโทรไปเบอร์นี้นะ
ครับครับ
โอเครักนะอยากมีอะไรด้วย
เย้ เดี๋ยวคืนนี้คุณได้ระบมแน่ครับ
แค่นี้แหละ
ครับครับสวัสดีครับ <laughs> กะหรี่มากเลยอ่ะอีดอก
นานมากที่สุด
สุดๆนะ เฮ้ย
กินสไป
เราต้องเย็ดผู้หญิงไปครั้งแรกเหรอนี่
กินสไปต้องใส่ถุงไหม
อีดอกไม่ไหวไม่ไหวไปแล้วไปแล้ว สวัสดีเพื่อนชาว Facebook และผู้ติดตามของเจ๊เต๋าบางปูทุกคนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ต่อจากเมื่อวานผู้หญิงคนนั้นโทรมาหาเจ๊อีกเลยเจ๊ไม่กล้ารับสายอีดอกไม่รู้เงียบมาจากไหน ผิดนัดเมื่อวาน คลิปนี้เลยคลิปขอโทษแล้วจะนัดเยใหม่ มาดูคารมเจ๊เต๋าว่าจะเป็นยังไงบ้าง โทรแล้วโทรแล้วโทรแล้ว เรามาดูกันว่าผู้หญิงคนนี้เขาจะ เซ็กซี่มากแค่ไหนนะคะก็มาดูกัน รับสิ นี่ผัวนะ <laughs> ผัวนะคะ เร็วๆ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
นี่เต่าปะ
ครับ ใช่ครับ
ทำไมเมื่อวานไม่โทรมา
ก็เมื่อวานอยู่กับแม่ครับ ผมไปกินข้าวกับแม่ครับ
โทรไปก็ไม่รับนะ
ขอโทษครับ วันนี้ผม พาคุณไปทานข้าวได้ไหมอะ เพื่อเป็นการไถ่โทษได้ไหมครับ
วันนี้เหรอ ตอนไหนอะ
ก็เวลาเดิมทุ่มหนึ่งก็ได้ครับ
หลอกอีกปะเนี่ย
ไม่หลอกครับ รอบนี้ไม่หลอกแน่
โอเคก็ได้โทรมาละกัน
คุณเล่นเฟซป่ะครับ
เฟซไม่ได้เล่นตั้งนานแล้ว
ดีแล้วครับ อย่าไปเล่นเลย มีผมคนเดียวก็พอแล้ว
ทำไมอ่ะ แล้วนายเล่นปะ
เดี๋ยวผมไถ่โทษด้วยการร้องเพลงให้ฟังไหมครับ
เพลงอะไรอ่ะ
รักเดียวครับ
เอาลองดิ
ฟังนะครับ บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ชอบฟันแล้วทิ้ง ให้คุณเสียใจ ตัวผู้พันนี้ ของผมอันใหญ่ มาดูข้างใน โอ้ย พอไหมครับ
เดี๋ยววันนี้ร้องให้ฟังด้วยนะ
โอเคเดี๋ยวผมไปร้องข้างๆหูคุณเลย
ตอนอยู่สองคนนะ
เย้จีสองคนด้วย ฮัลโหลครับเมื่อกี้โทรศัพท์มีปัญหาครับแป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อ
พูดต่อได้เลยครับได้แล้วครับ เดี๋ยววันนี้
มาร้องให้ฟังด้วยนะ
ได้เดี๋ยววันนี้ผมไปหาคุณเดี๋ยวผมพาไปคุณไปกินข้าววันนี้ผมเอาเงินพกเงินไปสัก20,000พอไหมครับ
โอ้ยเยอะไปปะ
เดี๋ยวผมซื้อของให้คุณเอาเปล่า
อะไรหรอ
คุณมี iPhone ยังครับ
มีแต่ iPhone 4
เดี๋ยวผมซื้อ iPhone 6ให้คุณเลย
6แล้ว
ผมขออะไรอย่างหนึ่งได้เปล่า
อะไร
ผมขอส่องน้ำ
สองน้ำได้ iPhone 6
ได้เลย
ก็ได้นะ
โอเคผมถ้าผมทำอะไรคุณแล้วเดี๋ยวผมพาคุณไปซื้อเลย
งั้นก็ก่อนไปกินข้าวก็ได้
เอากินข้าวก่อนดีกว่ามันจุกดีครับ ผมจะได้กระแทกคุณแล้วคุณจะได้อ้วก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โหของผมใหญ่นะครับผมทำมา
ธรรมดา
ใช่ ฝั่งมุกด้วยนะครับ
แล้วนายไม่มีแฟนเหรอ
ไม่ครับผมโสดครับ
ใช่เหรอ
ครับ เหงาด้วย
ดีแล้วแหละจะได้ไม่มีปัญหา
แล้วคุณไม่มีแฟนเหรอครับ
ไม่มี
ไม่ใช่คุณไม่แล้ว ผมไม่ใช่เปิดมาแล้วคุณแบบ โบไม่เอานะครับ
บ้า
ไม่โบใช่ไหมครับ
ไม่
อ๋อ เหมือนยับซิงใช่ป่ะ
ไม่อะถ้าของนายใหญ่มันก็ไม่โบหรอกนะ
ได้ครับผมจัดให้ สัก2 ชั่วโมงติดเลยครับเอวผมนี่ยิ่งกว่า 4G ครับยิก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 เลยนะครับ
ประมาณนั้นแหละ
โอเคเปล่า เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะครับเดี๋ยว คุณโทรมาแล้วกัน
108 ท่าใน5 นาทีไหวปะ
อะไรนะครับ
108ท่าใน5 นาทีไหวปะ
108 ท่าใน5 นาทีได้ครับถ้าคุณไหวอะ
ไหวจริงเปล่า
ถ้าโหนกคุณทนทานของผมก็ไหวครับ
เราก็ทนนะ
โอเคโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวผมไปรับโอเคนะครับ
ตอน1 ทุ่มใช่ปะ
ครับครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยว ก่อน 1 ทุ่มเดี๋ยวโทรไปก็ได้
เดี๋ยวแม่ โอเคครับครับครับได้นะครับเดี๋ยว โทรมาแล้วกันครับแค่นี้นะครับ
อย่าลืมนะ
โอเคไม่ลืมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
ต่อ
อีดอก สวัสดีเพื่อนชาว Facebook และผู้ติดตามของเจ๊เต๋าบางปูทุกคนนะจ๊ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่3ภาค3ที่ทุกคนรอคอย คลิปตุ๊ดโทรจีบผู้หญิงเรามาดูกันว่าเขาจะด่าเจ๊หรือเปล่าที่เจ๊ผิดนัดเขา ไปชมกันเลย โทรแล้ว รับเธอนะ FC รออยู่ FC เจ๊เต๋าบางปูรออยู่นะเจ๊เต๋าอยากมีเมียแล้วนะเนี่ย รับเธอนะขอร้องโทรหาทั้งวันแล้วว่า รับเธอ please ถ้าไม่รับมันก็จะไม่มีคลิปนี้
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ใครอ่ะ
จำเสียงผมได้ปะครับ
ใครเหรอ
ผมไงครับเฮียเต๋าอะครับ
อ๋อโทรมาทำไมอ่ะ
อ้าวไม่อยากคุยกับผมเหรอ
แล้วโทรมาทำไมอีกอ่ะ
ขอโทษได้ปะครับผมไป ธุระกับพี่สาวผมพี่สาวผมพาไปบางแสนนะครับ
ผิดนัดกี่รอบแล้ว
อันนี้พี่ผมพาไปบางแสนนะครับ
ขอคุยกับพี่ได้ป้าที่อยู่ปะ
อยู่ครับอยู่ข้างๆครับแป๊บนึงนะครับ พี่แฟนผมจะคุยด้วยอ่ะ
ใครวะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ว่าไงคะ
พี่เต่าปะ
ใช่ค่ะ
พี่พาเต่าไปบางแสนเหรอ
ใช่พาไปบางแสนทำไมหรอ
เปล่าค่ะ ถามดูไม่มีอะไรแล้ว
เอาไปเต๋า
ครับพี่ ฮัลโหลสวัสดีครับว่าไงครับ
ฮัลโหล
ครับ
ฮะ
เรายังไงดีครับ
ยังไงคือ
ก็คุยกับพี่ผมไปแล้วไม่ใช่หรอเพราะผมพูดความจริงอะ
ก็คุยแล้วแล้วทำไมไม่โทรมาบอกอะให้รอรอตั้งนาน
ล้างรอเหรอ
อืม
อุ้ย
ทั้งล้างทั้งเช็ดทั้งอะไรตั้งหลายอย่าง
เอาผมซัดน้ำเดินเลย แล้วยังไงดีเพื่อให้ผมไปหาคุณหรือคุณจะมาหาผม
ไม่ต้องเดี๋ยวไปหาเองนัดเวลามาเลย
วันไหนดีอะ
ไม่อยากรอแล้ว
วันไหนดี
ว่างวันไหนอ่ะเราว่างตลอด
พรุ่งนี้ไหม
พรุ่งนี้
แต่
อีกแล้ว
แต่ฝนจะตกเปล่าไม่รู้อะครับมาได้เหรอ
ไปได้หมดอ่ะฝนหนักแค่ไหนก็จะไป
อ้าวแล้วคุณยังไม่มีแฟนใช่ไหม
ยัง
ผมกลัวคุณจะไม่สบายไงตากฝนน่ะ
ไม่เป็นไรหรอก เราแข็งแรง
ถ้าไม่อยากเจ็บจิ๋มไม่อย่ายิ้มให้พี่นะ
รู้ป่าวว่าตอนนี้เรายิ้มอยู่
จริงเหรอครับ
อ๋อเหรอ
ฮัลโหล
แล้วถ้าหัวเราะอ่ะโดนอะไร
หัวเราะ โดนอะไรดีอะครับคุณอยากโดนอะไรอะ คุณเคยโหนกหักไหมครับ
อะไรนะ
โหนกหักครับ เคยโหนกหักปะครับ
ไม่อ่ะ
อ๋อเป็นโหนกแข็งแรงเหรอ
แข็งแรงมากทนทานด้วย
เย้ ผมนี่จะเอาให้โหนกหักกันเลยทีเดียว เอาพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณโทรมาหาผมปะล่ะ
ได้จ้ะ
โอเคนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมไป เอ้ยเดี๋ยววันเนี้ยผมต้องไปทำธุระกับแม่อีกแล้วพรุ่งนี้ตอนเช้าเดี๋ยวผมไปทำธุระกับแม่อีกรอบหนึ่งด้วยตอนน่าจะตอนเย็นนะครับ
แล้วเมื่อไหร่จะว่าง
ตอนเย็นไงครับ
ตอนเย็นอีกแล้ว
นะครับนะครับเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวแม่ผมเรียกแล้วเนี่ย ผมจะต้องไปก่อนแล้วนะ พรุ่งนี้คุณก็โทรมา
คุยแค่แป๊บเดียวเอง
น่าเฮอนาไปเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณโทรมาหาผมปะล่ะไม่หลอกแล้วผมอะ
หลอกอีกปะเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปนะสถานที่ก็ไปแบบว่าไม่มีอย่างเงี้ย
รักเดียว เฮอนาครับเชื่อใจผมเหอะ
แฉะแล้วนะ
อุ๊ยอะไรแฉะครับ
ฝนเปียกแฉะหมดแล้ว
อ๋อไม่เป็นไร
พรุ่งนี้ไปเย็นเดี๋ยวก็แฉะอีก
เดี๋ยวผมไม่แฉะหรอกผมมันนาน
คือ
อยู่ด้วยกันนานๆ
อ๋อ
เออ โอเคครับแม่ผมเรียกแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรมาแล้วกันนะครับ
โอเคก็ได้โทรมาด้วยนะ
ครับครับครับ
ไม่ผิดนะแล้วนะ
ไม่ผิดครับ
ถ้าผิดอีกจะไปคุยกับคนอื่นแล้ว
โอเคโอ้โหแน่นอนงั้นเดี๋ยวผมไปทำธุระกับแม่นะครับฝันดีนะครับ
จ้ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ฝันดีนะ
ครับ คันอีกแล้วค่ะขอบคุณ สวัสดีเพื่อนชาว Facebook และผู้ติดตามของเจ๊เต๋าบางปูทุกคนนะครับ วันนี้เป็นคลิปที่ 4 FC เรียกร้องกันเหลือเกินวันนี้เจ๊เต๋าจะโทรไป cancel บอกว่าไม่ว่างติดธุระบอกว่าวันนี้ไปถ่ายแบบโอเคป่ะ ไปชมกันเลยว่าเขาจะด่าเจ๊หรือเปล่า กำลังโทร <laughs> กูว่ากูโดนด่าอีกอะ รับสิจ้า
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
จ้ะ
จำได้ปะเนี่ยว่าใคร
ได้
วันนี้โทรมาขอโทษได้เปล่า
ขอโทษอะไรอีกอ่ะ
ขอเลื่อนนัดนะ
เรื่องอีกแล้ว
วันนี้เขาติดธุระ
ติดธุระอีกแล้วอ่ะเตรียมตัวแล้วเนี่ย
วันนี้เขาไปถ่ายแบบ
ถ่ายแบบ คือ
เขาเป็นคนดังนะในโลกโซเชียล
โซเชียล
ในเฟซไงเต็งไม่รู้จักเหรอไม่ได้เล่นเหรอ
เขาไม่ได้เล่นเฟซตั้งนานแล้ว
ดีแล้วที่เราที่ไม่เล่น
เดี๋ยวเขาขอเพื่อนดูก็ได้
ไม่ต้องดูหรอกดูไหมเขากลัวเต็งคุยกับผู้ชายอื่น
ทำไมอ่ะ บ้าไม่มีหรอกเขารักคนเดียว
ไม่ ไม่ต้องดูไม่ต้องดูถ้าไม่ ถ้าดูไม่ให้ไอโฟนอะดิ
โหว่าขนาดนั้นเลย
เออจะดูหรือไม่ดู
ไม่ดูก็ได้ เราเมื่อไหร่จะได้ไอโฟนสักทีอ่ะ
ก็
เลื่อนตลอดเลยอ่ะ
รู้แล้วรอทนไม่ได้เหรอ
มันไม่ไหวแล้วไงมันแบบว่าหลายๆอย่างเลยอ่ะ
อะไรไม่ไหวพูดมาดิอะไรไม่ไหว
แบบว่าตัวเองแบบว่ายังไงอ่ะ
อ๋อเหมือนเขาบอกคารมตัวเองไปเยอะแล้วตัวเองก็
เออแบบว่าพูดแบบเหมือนแบบว่า
อยาก
สรรพคุณแบบดีมากอ่ะ
อ๋อรู้แล้วก็บอกว่าของผมอ่ะอึดทนนานที่สำคัญ โหนกคุณบุบไปถึงบั้นท้ายข้างหลังอ่ะ
เนี่ยก็พูดซะอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็แบบ
คุณ
ไม่นี่สักทีอ่ะ
ก็รอของดีก็ต้องรอบอกแล้ว
มารอนานแล้ว
เดี๋ยวคุณเอาอุปกรณ์อะไรของคุณเล่นไปก่อนดิ
บ้า
เอาอันนี้ไหม
ไม่เอาหรอก
เดี๋ยวซื้อไปดิดโดอ่ะ เครื่องสั่นเครื่องสั่นดิดโด
อะไรนะ ขนาดนั้นเลยเหรอ เราไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ
อ๋อถ้าคุณ รอไม่ได้คุณก็ไปมีคนอื่นก็ได้ผมไม่ได้ว่า
ไม่เอาอ่ะ
อ๋อต้องการ iPhone ว่างั้น
<laughs> รู้ทันตลอดอ่ะ
ได้แน่นอนผม บ้านรวยมีตังค์อ่ะ โคตรหล่อเลยขอบอก
แล้วเมื่อไหร่จะให้สักทีอ่ะ
รอก่อนผมงานเยอะ
งั้นยังไม่ต้องเอา iPhone ก็ได้
เอาอะไรแล้วเอาอะไร
ขอไอ้นี่ก่อน iPhone ที่หลังก็ได้
เอาอะไรขออะไรไอ้นี่คืออะไร
เออน่ะเรารู้กัน
เฮ้ยเราไม่รู้นะเว้ย
รู้
อะไรอะไรรู้อะไร
โถตัวอย่ามาแบวอ่ะ
เออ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 รู้รู้กัน
รู้กันนะ
คือจะรับไหวหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
ทำไมหรอ
ผมเพิ่งไปทำมา
ทำอะไร
แปลงเพศมั้ง
จริงมันเนี่ย
ไปทำมาผมไปผ่าเบนซ์ฝังมุกมา
โอ้ พังแล้วมั้ง
ผมไม่ได้ฝังมุกเดียวผมฝัง ลูกแก้วด้วยนะ แต่
พังแล้วมั้ง
ตอนเด็กผมเอาชอบดีเนี่ยพอโตขึ้นมาก็เล่นอะไรพี่เลนก็ไปฝังเอาไว้มันจะได้ดูแบบขรุขระ มันรู้สึกแบบ ฟิตปังดีอะเวลาเข้าไปในช่องคุณอะ
อ๋อ
ช่องแคบหลุมดำของคุณอะ
ใครบอกดำ
เอาขาวก็ได้
เคยเห็นแล้วเหรอดำอ่ะ
เอาขอโทษขอโทษขาวแม่คุณ
แล้วยังไงเนี่ยวันไหน ผิดนัดตลอดเลยนะเราอ่ะ
อื้อหือขอโทษ
คนรอก็ขอเป็นอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรหาก็ได้
โทษอีกแล้ว
นะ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 
เต่าชอบโกหกว่ะหญิงเยอะแน่เลยเนี่ย
ไม่มีเฮ้ยเดี๋ยวมีคนโทรมาเนี่ยโทรมีคนโทรมาแล้วอะเรียกสายเรียกสอนแล้วเขาขอคุยธุระก่อนนะ
ใครโทรมาผู้หญิงอะดิ
เออ เออนะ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 
โถก็เป็นซะอย่างเงี้ย
นะโอเคนะเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรหาบ๊ายบาย้จุ๊บจุ๊บ
ก็ได
แกไม่รอดแน่ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กและผู้ติดตามของเจ๊เต๋าบางปูทุกคน ผักนี้เป็นผักที่5ตามคำเรียกร้องจาก FC หลายๆคน อยากเจอหน้าสปายอยากรู้ว่าสปายเป็นใครอยากให้เจ๊เต๋าเจอน้องสปายอยากให้มีอะไรกับน้องสปายอยากให้เจ๊กังทางกูกับมาว่ากูอยากเจ๊กังมั้งหรือเปล่าใบหน้ากูยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครแต่วันนี้จะโทรหาน้องสปายอยากรู้ว่าน้องสปายจะด่าเจ๊อีกหรือเปล่า จะโทรไปจีบเขาจะโทรไปง้อเขาจะสำเร็จไหมไปชมกันเลยดีกว่าวันนี้เซ็กฟงดีกว่าไหม ไปชมกันเลย วันนี้โทรหาน้องสปายช่วงเซ็กฟงดีกว่า FC จะได้แข็ง แรง <laughs>
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ว่าไง
ทำไมเสียงคุณดูนอยๆอ่ะเป็นไรเปล่า
อะไรนะ
เสียงคุณดูนอยๆเป็นไรเปล่า
ก็ผิดนัดตลอดเลยอะไม่อยากจะเชื่อเต่านะ
โหงานผมเยอะนะเว้ยผมเป็นคนดังนะเว้ยคุณรู้เปล่าว่างานมันเยอะอ่ะทั้งรายงานออกรายการทั้ง ทำคลิปทั้งทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะอะครับ
ทั้งวันเลยเหรอ
ใช่ครับ
ตั้งแต่เช้าเลยนะ
ทำไมอ่ะคุณผมนี่เก็บตังค์เพื่อคุณเลยนะครับ
คือ
เก็บเงินซื้อ iPhone ไงครับ
เก็บตังค์ทำไมไหนบอกบ้านรวยเก็บตังค์ทำไม
ก็ผมอยากซื้อไอโฟนให้คุณซื้อรถให้คุณซื้อบ้านให้คุณนี่ครับแล้วเขาไปขอคุณไง
อืมขอเลยเหรอ
ใช่ขอคุณครับ
พูดจริงปะเนี่ย
จริงดิคุณอยากเป็นเมียผมปะล่ะ
อยากดิ
อยากอะไรกันแน่
ก็อยากเป็นทั้งหลายๆอย่างอ่ะ
จริงเหรอ เหงาปะเนี่ย
จริงดิ
เหงาปะเนี่ย
อะไรนะ
เหงาเปล่า
มากอะ
ถ้าเหงาเรามา sex phone กันปะ
บ้า
นะเอานะเขาก็เหงาเหมือนกันไม่มีที่ลงเนี่ยรอตัวเองเนี่ยแต่เขาติดงาน
มันจะดีเหรอ
นะนะเขาอยากได้ยินเสียงตัวเองอะเสียงแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อะ
จริงเหรอ เอาแบบไหน
เอาแบบ เอาแบบผมกระแทกคุณแรงๆอะครับ
มันต้องอยู่ด้วยกันป้ามันถึงจะทำได้
งั้นอ่ะสมมุติว่าเรามีอะไรกันนะตอนเนี้ยอ่ะคุณลองร้องให้ผมฟังหน่อยดิผมเผื่อผมแบบ จะเก็บไป ปวดข้อมือของผม
อะไรนะ
เอาไว้จินตนาการเล่นไงครับของผมมันลูกผู้ชายอ่ะ ลองให้ฟังหน่อย
ทีเดียว
ลองให้ฟังหน่อยดิ
ทีเดียว
ทีเดียวยาวๆเลย
ไม่กล้า
อ่านะนะเรารู้ก็สองคนไม่มีใครรู้เลยนี่เขาคุยโทรศัพท์กับตัวเองสองคนใครจะมารู้ล่ะ เนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ไม่มีใครได้ยินเลย
เดี๋ยวก็ไปพูดให้เพื่อนฟัง
ไม่พูดเขาไม่ใช่คนอย่างนั้น ไม่มีใครได้ยิน
แล้วถ้าเกิดว่าเขาทำพรุ่งนี้เต่ามาหาเขาปะล่ะ
โอเค
โอเคอีกแล้ว
อ่าโอเคอันเนี้ยตกลงเลย
ฟังดีๆนะ
โอเคโอเค
พอแล้ว
เสียงคุณเซ็กซี่จังเลยขออีกทีขออีกทีขออีกที
ไม่เอาพอแล้ว
โหขออีกทีดี เอ้ย ผมนี่ขึ้นแล้วอะ
จริงเหรอ
จริงดิไม่ไหวแล้วอะ
ก็พรุ่งนี้เต่าก็ต้องมาหาเขา
โอเคโอเค
กี่โมง
เย็นเย็นแหละครับ
เย็นๆเหรอ
ใช่
เออเต่าวันนี้เต่าได้ไป แถวท่าเรือปะ
ทำไมอะ
ไม่รู้ว่ามีเพื่อนมันบอกเจอเต่าด้วยเจอเต่าด้วยก็เลยงงว่าเต่าไหนวะ
ไม่รู้ผิดคนเปล่า
ไม่รู้ดิเพื่อนมันบอกเจอเต่าด้วยหล่อมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกเต่าไหน
เปล่า แล้วเขาพูดอะไรอีกป่ะ
เปล่ามันไม่ได้พูดอะไรมันมาเยี่ยมแม่มามันมาจากต่างจังหวัดมันเจอเขามันก็ทักมันก็บอกเออกูไปหาแม่ก่อนแล้วมันก็หายไปเลยเขาก็งง
อ๋อ ไม่ได้พูดอะไรถึงคนชื่อเต๋าใช่ป่ะ
ไม่ได้พูดเลย
อ๋อโอเคไม่ต้องไปสนใจหรอกไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องสนใจโอเค
ก็บอกเจอเต่าแค่นั้นแหละ
งั้นเรารู้กันสองคนก็จบแล้ว
จ้า
<sighs> ง่วงแล้วอ่ะเขาไปนอนก่อนนะ
พรุ่งนี้อย่าลืมนะ
นะนะนะเขาไปนอนแล้วไม่ไหวละฝันดีนะจุ๊บจุ๊บ
ฝันดีนะ คุณนาย
ไหน